Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update สวัสดีทุกคนวันนี้ผมกลับมาอีกครั้งกับคลิปสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังรอคอย และบอกเลยว่ารุ่นนี้กระแสแรงมากในโลกออนไลน์ นั่นก็คือ Vivo X สามร้อย Pro Max สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ที่ถูกพูดถึงว่าอาจจะเป็นตัวท็อปที่สุดของ vivo ในปีนี้คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกมุมแบบเล่าให้ฟังยาวๆเหมือนนั่งคุยกันไม่เร่งไม่ตัดและมีรายละเอียดที่หลายคนยังไม่เคยได้ยินมาก่อน Vivo X สามร้อย Pro Max ถูกวางตำแหน่งให้เป็นสมาร์ทโฟนพรีเมียมสำหรับคนที่ต้องการทุกอย่างในเครื่องเดียว ตั้งแต่ดีไซน์สุดหรูประสิทธิภาพระดับเรือธงกล้องที่เน้นการถ่ายภาพแบบมืออาชีพ ไปจนถึงแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ตัวเครื่องคาดว่าจะมาในดีไซน์ที่บางเฉียบ แต่แข็งแรงด้วยวัสดุระดับสูงฝาหลังอาจใช้กระจกแบบพิเศษ หรือวัสดุเซรามิกที่ให้สัมผัสหรูหราและทนรอยนิ้วมือ ด้านขอบเครื่องมีความโค้งมนจับถนัดมือและให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่ครั้งแรกที่ถือ หน้าจอของ Vivo X สามร้อย Pro Max เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก คาดว่าจะใช้จอ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงระดับ สอง เค หรือมากกว่าให้สีสันสดคมชัดและรองรับอัตรา refresh rate สูงเหมาะทั้งการดูวิดีโอเล่นเกม และเลื่อนหน้าจอแบบลื่นไหลการปรับความสว่างทำได้ดีแม้ใช้งานกลางแจ้ง และยังถนอมสายตาด้วยเทคโนโลยีลดแสงสีฟ้าทำให้ใช้งานต่อเนื่องได้นานโดยไม่ล้าตา ในด้านประสิทธิภาพ Vivo X สามร้อย Pro Max คาดว่าจะมาพร้อมชิปเซ็ตระดับเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุด ที่เน้นทั้งความแรงและการประหยัดพลังงาน ไม่ว่าจะเปิดหลายแอปพร้อมกันเล่นเกมกราฟิกหนัก หรือใช้งานตัดต่อวิดีโอก็ทำได้อย่างลื่นไหลแรมอาจเริ่มต้นที่ความจุสูงทำให้การสลับแอปเร็วไม่มีอาการหน่วงและพื้นที่เก็บข้อมูลก็เพียงพอสำหรับรูป วิดีโอและไฟล์ขนาดใหญ่เหมาะกับครีเอเตอร์และคนที่ใช้มือถือทำงานจริงจัง จุดขายสำคัญที่ทำให้หลายคนสนใจ Vivo X สามร้อย Pro Max คือเรื่องกล้องซึ่ง vivo ขึ้นชื่อเรื่องการถ่ายภาพอยู่แล้ว รุ่นนี้คาดว่าจะยกระดับไปอีกขั้นด้วยเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ กล้องหลักให้รายละเอียดสูงสีสันเป็นธรรมชาติ และถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมากกล้องซูมแบบ optical ช่วยให้ถ่ายวัตถุไกลได้คมชัดโดยไม่แตก ส่วนกล้องมุมกว้างก็เก็บภาพได้ครบ เหมาะกับการถ่ายวิวหรือภาพหมู่ การถ่ายวิดีโอของ Vivo X สามร้อย Pro Max ก็ถือว่าน่าจับตาระบบกันสั่นที่พัฒนาให้ดีขึ้นทำให้วิดีโอเนียนเหมือนใช้กิมบอล รองรับการถ่ายความละเอียดสูงเหมาะสำหรับสาย YouTube สายรีวิว หรือคนที่ชอบถ่ายวิดีโอท่องเที่ยว นอกจากนี้กล้องหน้ายังคาดว่าจะให้ความละเอียดสูง พร้อมโหมดถ่ายเซลฟี่และวิดีโอคอลที่สวยใส ดูเป็นธรรมชาติไม่หลอกตาจนเกินไป ซอฟต์แวร์ของ Vivo X สามร้อย Pro Max จะมาพร้อมระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ล่าสุด หน้าตาอินเทอร์เฟซใช้งานง่ายลื่นไหลและมีฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดการแบตเตอรี่ การเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องหรือระบบความปลอดภัยที่ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัว ฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆ ถูกนำมาใช้เพื่อช่วยในการถ่ายภาพ แนะนำการใช้งานและปรับประสบการณ์ให้เหมาะกับผู้ใช้แต่ละคน เรื่องแบตเตอรี่ก็เป็นอีกจุดที่หลายคนอยากรู้ Vivo X สามร้อย Pro Max คาดว่าจะให้แบตขนาดใหญ่ใช้งานได้ยาวตลอดวันแบบไม่ต้องพก power bank และยังรองรับชาร์จเร็วที่ช่วยให้ชาร์จจากแบตต่ำกลับมาใช้งานได้ในเวลาไม่นาน เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว ถ้ามองภาพรวม Vivo X สามร้อย Pro Max ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการสมาร์ทโฟนระดับ High-end ที่ครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความแรงกล้องหน้าจอหรือแบตเตอรี่รุ่นนี้เหมาะทั้งการใช้งานทั่วไป การทำงานและการสร้างคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดีย ใครที่กำลังมองหามือถือเรือธงรุ่นใหม่ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นอีกตัวที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดข่าวสารสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ และรีวิวแบบจัดเต็มจากผมแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ